หนูน่ะเป็นน้องสาวของพี่ใช่ไหมคะ นี่พี่จ๋า พี่จ๋ารักน้องสาวคนนี้ไหมเอ่ย นี่พี่จ๋าซื้อนี่ให้หนูหน่อยสิ ชอบพี่จ๋ามากๆเลยล่ะค่ะ พี่ชายน่ะ หนูรักที่สุดเลย พี่จ๋าหนูทำกับข้าวมาให้ด้วยแหละ มากินเร็วๆเข้าสิ พี่คะ ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์จากน้องสาวแสนสวยค่ะ ได้ยินมาว่าพี่จ๋าเหงา หนูเลยมาอยู่เป็นเพื่อน ดีใจไหมล่ะคะ หนูนอนไม่หลับ คืนนี้หนูขอนอนข้างๆพี่ชายได้ไหมคะ พี่จ๋าน่ะ เป็นพี่ชายของหนูคนเดียวนะ หนูจะไม่ยกพี่จ๋าให้ใครแน่นอน นะ หนูน่ะ รักพี่ชายที่สุด ไม่ได้อยากมาปลุกพี่จ๋าสักหน่อย แค่เห็นว่าสายแล้วเลยยอมมาปลุกให้เฉยๆ คนอย่างพี่จ๋าน่ะเกลียดที่สุด มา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 คนอย่างพี่จ๋าน่ะไปตายซะ คนอย่างพี่จ๋าน่ะเป็นทาสของหนูคนเดียวเท่านั้น ไม่ได้อยากจะให้ช็อกโกแลตหรอกนะ แค่สงสารที่ว่าไม่มีใครเอามาให้ เอาของเหลือๆไปก็แล้วกัน ไม่ได้อยากจะได้ของจากพี่จ๋านักหรอก แต่อุตส่าห์ให้มาจะรับไว้ก็แล้วกันนะ จะไปไหนกับยายนั่นก็ไปเลยไป หนูไม่สนไอ้พี่บ้าหรอก ไม่ได้หึงสักหน่อย ใครจะไปหึงคนแบบไอ้พี่บ้ากันล่ะ ถ้าที่จับมือนะแค่กลัวว่าพี่จ๋าจะหลงทางก็เท่านั้นเองแหละ ไม่ได้มีความหมายอื่นสักนิด ราตรีสวัสดิ์จะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไปไอ้พี่บ้า พี่คะ พี่น่ะ มีหนูแค่คนเดียวใช่ไหมคะ พี่คะ ผู้หญิงเมื่อตอนกลางวันนั่นน่ะ ใครกันคะ พี่ชายน่ะ อ่ะ หนูจะปกป้องเอง ใครที่กล้ามายุ่งกับพี่ชายน่ะ ต้องหายไปให้หมด ยายนั่นที่กล้าเข้ามายุ่มย่ามกับพี่ชายของหนูน่ะ ตายซะ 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 ไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ หนูเชื่อได้พี่ชายไปแล้วล่ะค่ะ พี่ชายน่ะ ต้องมีแต่หนูคนเดียวเท่านั้น เข้าใจไหมคะ ผู้หญิงคนอื่นสำหรับพี่ชายน่ะ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ พี่ชายน่ะ มีหนูแค่คนเดียวก็พอแล้ว ถ้าทุกคนตายหมด พี่ชายก็จะมีแค่หนูคนเดียวสินะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนช่วยตายเพื่อพี่ชายหน่อยนะคะ <laughs>